วันนี้มาลองดูสดมกันสัก2ข้อนะครับ อันนี้เขียนโจทย์ไว้เรียบร้อยหมดแล้วนะ แต่เดี๋ยวจะอ่านให้ฟังนะครับ นี่นะ มีสดม A สดม B สดม C นะ ข้อที่ 1 x คูณ n สดม B x บวก n สดม C คือ x น้อยกว่า n และ x ไม่เท่ากับ 0 นะ ข้อที่ 2 สามเหลี่ยมด้านเท่าแต่ละด้านมีขนาด 45 เมตร กับวงกลมรัศมี 40 เมตร ลองดูนะว่าสดม A หรือสดม B มีค่ามากกว่ากันนะครับ เดี๋ยวให้เวลาสัก 2 นาทีนะ โดยปกติแล้วเนี่ยถ้าเราเจอข้อสอบปุ๊บเรารีบทำเลยนะ ลองดู แล้วลองดูสดม C นะว่าเขา มีอะไร มาให้เพิ่มเติมนะครับ โดยปกติแล้วเรามองใน x คูณ n น่าจะมากกว่านะ แต่ลองดูเงื่อนไขที่เขาใส่มาด้วยนะครับ ส่วนข้อ 2 เนี่ย ถ้าใครใช้สูตรเป็นก็น่าจะไม่ยากเท่าไหร่ ดูว่าใครไม่ ถ้าใคร ใช้สูตรไม่เป็นเนี่ย อาจจะต้อง ใช้ความรู้อย่างอื่นเพิ่มเติมนะครับ เดี๋ยวอีกสักแป๊บหนึ่งนะครับ ทำให้ได้นะ อันนี้ แนวนี้ออกบ่อยนะครับ ในกพ.นะ เดี๋ยวผมจะ เริ่มเฉลยทีละข้อนะครับ จะได้ ดูกันไปด้วยกันนะครับ ดูสดม C นะ ขอให้มาว่า x ต้องน้อยกว่า n อย่างเดียวนะ และ x ไม่เท่ากับ 0 แสดงว่า x เป็นอะไรได้บ้าง x เป็น 2 x เป็น 1 x เป็น 0 ไม่ได้นะ แอบไป x เป็น -1 แล้วกัน ลองแทนสัก 4 ค่านะ โดยปกติถ้าไปทำข้อสอบจริงก็แทนสัก 3 ค่า สมมุติเช่น 2 0 แล้วก็ -2 นะ แต่อันนี้เขาบอกว่าไม่ให้เท่ากับ 0 นะ เราจะแทนที่ 4 ค่าลองดูนะครับ ลองดู n ต้องมีค่ามากกว่า x นะครับ ถ้า x เป็น 2 n เป็นอะไรบ้าง 3 ถ้า x เป็น 1 นี่ก็ต้องเป็น 2 นะ ถ้า x เป็น -1 อันนี้ได้เป็น 0 ได้ เป็น 1 ได้นะ เอาเป็น 0 แล้วกันนะ เอาเป็น 0 ได้นะ -2 นี่อะไรเป็นอะไรได้บ้าง เป็นมากกว่าเป็น -1 นะ ลองดูนะครับ เราก็ต้องถ้าแทนค่าต้องสองฝั่งต้องเหมือนกันนะ 3 2 0 มาลองมาคูณดูนะครับ อันนี้คูณนะ x คูณ n เป็น 2 3 6 2 1 2 อะไรคูณ 0 ได้ 0 ลบคูณลบได้บวก ฝั่งนี้ได้อะไรบ้าง อันนี้บวกนะ 2 บวก 3 ได้ 5 บวก 1 ได้ 3 บวกกันติดลบ 1 บวกกัน เป็นอะไร เป็นลบ 3 นะครับนะ ลองดูนะครับ -1มีค่าก็-2นะ ฝั่งถ้าแทนตัวเป็นแทนข้างบนอันไหนมากกว่าฝั่งนี้มากกว่านะ พอแทนตัวนี้ตรงไหนฝั่งนี้มากกว่านะถ้าแทนนี้ฝั่งนี้มากกว่า เห็นไหมครับไม่ได้มากกว่ากันทั้งหมด ถ้าแทนถ้า x เป็น1 n เป็น2นี่ได้แค่2นะ ถ้าฝั่งนี้ x เป็น1 n เป็น2บวกกันมากกว่าเห็นไหมครับ แสดงว่าไม่แน่ว่าสดม A หรือสดม B มีค่ามากกว่ากันนะครับข้อนี้ต้องตอบ งองูนะครับดูดีๆนะเห็นไหม ฝั่งนี้ก็มีมากเหมือนกันนะถ้าสมมุติ x เป็น1 n เป็น5อันนี้ก็เท่ากับ5ถ้า x เป็น1 n เป็น5ถ้านี้เท่ากับ6ก็นี่มากกว่ามีมากกว่าเหมือนกันนะครับ ลองมาดูอีกข้อนะ ถ้าใครทำสูตรไม่เป็น ลองทำตามความจริงนะเอาวงกลมรัศมีลองวาดวงกลมรัศมี40เมตรนะ เราทำเป็นนะ40นะ เมตรลองแทนค่าดูนะเขาบอกว่าสามเหลี่ยมด้านเท่าแต่ด้านมีขนาด45เมตรเราเอาสามเหลี่ยมด้านเท่าเนี่ยทำทับไปเลยแล้วดูใครมากกว่ากันนะเพิ่มมาอีก5เมตรน่าจะประมาณนี้นะ เราลองคร่าวๆนะ เห็นไหมเนี่ยเนี่ยด้านละ45เมตร45ถ้าเปรียบเทียบกันดูเลยวงกลมกับสามเหลี่ยมใครใหญ่กว่ากัน ดูไม่ยากนะ ใครอยากวงกลมใหญ่กว่านะวงกลมพื้นที่เยอะกว่านะรัศมี40เมตรเห็นไหมดูง่ายๆนะครับถ้าใครทำสูตรไม่เป็นนะแสดงว่าสดม B มากกว่าสดม A นะตอบอะไรขอไข่นะครับ ขอบคุณมากครับ